นะโมพุทธายะท้าพุทธไตรรัตนายามานีนภรักสีสาหาสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยาธาพุทธโม ชาคีธานังวารังทันธาสีวารีจมาหาเทระอหังวันทามีธุระโตอหังวันทามิธาตุโยอหังวันทามิสภโสพุูธา ผูเชื่อในโมพุทธายะท้าคุทตาใจรัตนายาณมานีนภารักสีสาหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทโม 고타 부처 ธ마ม 부처 상카 부처 아키타낭 와랑칸탕 시와 มิสะพโซพูทธรรมะคาบุเชมิพู้ทัสสะเปธรรมะสะเปสังคา ใจยังพาลังอาลันตานันจะติเชนะราคังพันธามิสะพัสสุสะเพพุทธาธรรมะสะเพสังขา ฮาลาบาตาบาจีไยน์จายังพระรังอาราหันตาณจเตเชนะราคังพันธามิสะพัสโซสะเกตุทัสสะ ด้ <rah> anda, ika, ันตะิสินะรังันธามิสัพพโสภทตังอาทิธามิธัมมอาิธามิสัง